บอลกระชับมิตรสามคู่นะครับผมก็สวัสดีกับทุกท่านด้วย วันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจากรายการเทพบอลนั่นเองใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย และใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ อีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวด้วยกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับ แล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับก็เปิดไปที่คู่แรกเลยครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้พบกับทางปาเลโมนั่นเอง คู่นี้นะครับผมเป็นการเจอกันครั้งแรกครับแต่เราต้องยอมรับว่าในเรื่องของมาตรฐานของทางเลสเตอร์ครับในการแข่งขันมา สอง เกมในศึกกระชับมิตรเนี่ยชนะ สอง เกมครับชนะเบียร์ริวแล้วก็ชูบิลี่มาด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ทั้งคู่เลย แต่ถ้ามองกลับกันกับทีมอย่างทางปาเลโมครับกระชับมิตรมา สอง เกมครับแพ้ หนึ่ง เกมครับแล้วก็นัดล่าสุดชนะมอนซ่ามาได้ โดยรวมครับก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานของทางเลสเตอร์ซิตี้มีความขับเคี่ยวกว่าแน่นอนครับในเรื่องของเกมรุกแน่นอนครับว่าทางเลสเตอร์ดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับแต่ในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาครับวันนี้ทางเลสเตอร์ซิตี้ครับอย่างน้อยคือต้องมีผลให้ชนะอย่างน้อยคือหนึ่งประตูครับหนึ่งประตูแค่เสมอตัวครับแต่ลุ้นประตูที่สองได้ไหมก็ผมก็พูดตามตรงว่าเกมรุกของทางเลสเตอร์มันยังไงมันก็ดูดูเดือดกว่าอยู่แล้วนะครับผมสองประตูผมมองว่ามีเห็นครับตอนนี้ขอมองที่ทางเลสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สองครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางโบตันครับจะพบกับทางฟิออเรนติน่านั่นเอง คู่นี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องของสถิติที่มันเจอกันมาเนี่ยก็ไม่เคยเจอกันเลยนะครับผมเพราะว่าโบตันเองก็อยู่ในลีกที่เรียกว่าดิวิชั่นหนึ่งนะครับผมมันก็ตกไปไกลแล้วนะครับผมแต่ในเรื่องของกระชับมิตรเองของทางโบตันเนี่ยก็แข่งขันมา สาม เกมครับชนะไปสองนะครับแพ้ไป หนึ่ง โดยการแพ้มิดเดิลสโบครับชนะโชเล่นะครับผมแล้วก็ชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมานั่นเองนะครับกับการกับทางฟิออเรนติน่าครับในการแข่งขันกระชับมิตรมานัดแรกเนี่ยเขาชนะทางเรนจิน่ามาครับผมแล้วก็เพิ่งกระชับมิตรนัดแรกเองเท่ากับว่าในเรื่องของความพร้อมและตัวนักเตะเองทางฟิออนก็น่าจะฟิตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ในเรื่องของการที่นักเตะหลายๆคนนะครับผมก็ไปเตะโอลิมปิกด้วยนะครับผมทำให้ทีมอย่างฟิออก็อาจจะตัวจริงลงมาไม่ครบครับและในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาบังคับชนะสองประตูผมมองว่ามันดูเวอร์มากเกินไปครับเต็มที่ก็ชนะแค่ประตูเดียวนัดนี้ผมมั่นใจว่าทีมอย่างทางโบตันก็ยังไงก็แพ้ไม่ขาดครับนัดนี้ขอมาที่ทางโบตันอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายครับที่ผมจัดให้ครับเป็นลิเวอร์พูลพบกับทางเรอัลเบติสนั่นเองนะครับคู่นี้ครับเจอกันมาสองเกมเนี่ยเป็นทางลิเวอร์พูลนะครับผมชนะหนึ่งเกมแล้วก็เสมอหนึ่งเกมครับในปี สองพันห้า เลยแต่ในเรื่องของสถิติณปัจจุบันนี้ของทางลิเวอร์พูลครับในการแข่งขันก่อนปิดฤดูกาลเนี่ยนะครับผมเขาก็ชนะไปสองเสมอไปสองครับในการแข่งขันมาสี่เกมหลังสุดดูไม่ได้แย่เลยครับกับการกับทีมอย่างทางเรอัลเบติสครับในการแข่งขันกระชับมิตรมานัดล่าสุดครับก็ไปชนะทางออสเตรียเซาบวกมานะครับผมด้วยสกอร์ห้าประตูหนึ่งเลยแต่ว่าโดยรวมแล้วนะผมก็ยังดูแบบว่าโดดเด่นเยอะมากๆครับและในศึกกระชับมิตรเนี่ยนี้ก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของทางลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของการที่นักเตะไม่ได้ลงเต็มร้อยครับแล้วก็ล้างสนามไปนานแล้วก็อาจจะมีเรื่องการลองแผนใหม่ๆนะครับผมจากการที่เปลี่ยนโค้ชใหม่ด้วยนะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างเบติสครับก็น่าจะบุกไปนะครับผมเต็มที่ก็แค่น่าจะหวังเสมอได้นะครับผมเล่นแบบเสมอกันแบบหยวนๆครับนัดนี้ขอมองที่ทางเรอัลเบติสอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับเอาวันนี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ